และนี่ก็คือเครื่องทำน้ำแข็งรุ่น CIN สี่สิบ เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีประกอบกันครับ นี่ครับ หมุนเกลียวเข้ากับก๊อกน้ำแบบนี้ แล้วก็ต่อสายเข้ากับเครื่องกรองน้ำที่ติดมากับเครื่องได้เลย ตัวนี้จะเป็นก๊อกน้ำทิ้งนะครับผม น้ำจะทิ้งแบบนี้เลย จากนั้นก็กดเปิดเครื่องได้เลย นี่ครับ น้ำก็จะเข้ามาตรงนี้เลย แล้วค่อยๆทำความเย็นแบบนี้เลยครับ อุณหภูมิน้ำก็จะค่อยๆลดลง นี่ครับผม ซึ่งเครื่องตัวนี้นะครับ มาพร้อมกำลังการผลิตถึง สี่สิบ กิโลกรัมต่อวัน ผลิตน้ำแข็งได้ สี่สิบ ก้อนต่อรอบ และแผงควบคุมยังเป็นระบบดิจิตอลง่ายต่อการจัดการ และยังมีเซ็นเซอร์หยุดการทำงานเมื่อน้ำแข็งเต็มอีกด้วย นี่ครับ เสร็จแล้วออกมาแบบนี้เลย น้ำแข็งทรงสี่เหลี่ยมก้อนสวยๆแบบนี้เลยครับ นี่เดี๋ยวเราไปตักโชว์กันดีกว่าครับผม และตัวนี้จะมาพร้อมกับเครื่องกรองน้ำที่ใช้กับเครื่องเลย ซึ่งง่ายต่อการติดตั้งและพร้อมใช้งาน เหมาะสำหรับร้านค้า ร้านเครื่องดื่ม ร้านอาหารต่างๆ ที่ต้องการประหยัดค่าน้ำแข็งต่อเดือน และต้องการน้ำแข็งรูปทรงสวยและใสสะอาดจริงๆ และถังความจุของเครื่องตัวนี้จะอยู่ที่ สิบแปด กิโลกรัมเลยนะครับผม และเมื่อเสร็จแล้วเรามีที่วางที่ตักน้ำแข็งให้แบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ปิดฝาลงได้เลยครับ นี่ครับออกมาแบบนี้เลย นี่หยิบให้ดูทีละแก้วกันเลยครับ นี่เต็มแก้วแบบนี้เลย น้ำแข็งทรงสี่เหลี่ยมสวยๆ ซึ่งถ้าหากใครสนใจเจ้าเครื่องทำน้ำแข็งตัวนี้ทักหาเราได้เลยที่ Samurai Kitchenware แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย